สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีทุกท่านและกราบขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจและติดตามกันเสมอมานะคะ ค่ะวันนี้จะมาทำนายพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบแรนดอมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดฟังเป็น guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะเรามาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันจันทร์ขอครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดทางให้ครูซันนี่ได้ทำนายดวงชะตานะคะ มีสิ่งใดที่เขาควรทราบ มีสิ่งใดต้องแนะนำของผู้เกิดวันจันทร์ในเดือนมกราคมนี้ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ขอครูครูบาอาจารย์จงมาสถิตในการทำนายครั้งนี้ด้วยค่ะอ่าเรามาดูใบแรกกันนะคะ ครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายค่ะ ใบแรกอะไรเอ่ยนะคะอ่า สำหรับบางคนบางท่านนะคะอ่าจะหมดพลังในการใช้ชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าครูซันนี่นะคะจะเปิดไพ่ต่อนะคะว่าครูครูบาอาจารย์จะมาแนะนำอย่างไร บางคนหมดหวังในการใช้ชีวิตค่ะ แต่ก็ยังมีพลังใจในการไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่นะคะ ต่อไปแนะนำว่าอย่างไร โอ้โหนะคะ ล้มแล้วลุกค่ะนะคะ ต่อไปก็จะลุกขึ้นมานะคะ ต่อสู้กับการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณได้พลังจิตพลังใจจากการรับข้อมูลผ่านสื่อต่างๆ ผ่านข้อมูลของคนที่เขาเคยล้มเหลว เคยผิดพลาด แล้วคุณจะมีพลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะไพ่ต่อ อีกใบหนึ่งนะคะอ่าจะมาส่งเสริมอย่างไรนะคะ โอ้โหนะคะ คุณจะไปต่อกับการใช้ชีวิตนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณจะเรียนรู้และไปต่อกับการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น คุณเรียนรู้ลงมือทำและไปต่อและสู้ชีวิตค่ะอ่าเดี๋ยวครูหยิบออกมาอีกใบหนึ่งนะอ่า โอ้โหนะคะ คุณจะได้รับการโอบอุ้มช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะวันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดนะคุณจะ ต่อสู้ฝ่าฟันและผ่านสิ่งนั้นไปได้ด้วยพลังใจของคุณเอง ที่คุณได้รับนะพลังในตัวคุณจะถูกปลุกขึ้นมา แล้วคุณ สามารถต่อสู้และมีพลังในการใช้ชีวิตค่ะ คนเกิดวันจันทร์จะได้การอบอุ้ม ไกด์ไลน์ ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และมีพลังเหมือนดังไฟนี้เลยค่ะ ที่ออกมาจากตัวคุณนะคะ ฉะนั้นมีพลังแน่นอนค่ะ พลังในการไปต่อ พลังในการสู้ชีวิต อันนี้สำคัญมาก และคุณจะมีไฟค่ะ ไฟในตัวเองนะคะ ที่เป็นพลังในการลงมือทำสิ่งต่างๆนะคะ ฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ลุยเลยนะคะ ไม่เศร้านาน ล้มก็ลุกขึ้นมา คุณทำได้แน่นอนค่ะ อ่า เราก็เดี๋ยวครูซันนี่นะคะ จะเปิดไพ่นะคะ อ่า มารับพรจากองค์พ่อพระพิพระพิฆเนศกันนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ท่านจะให้พรใดแก่คุณนะคะ จะรับพรหนึ่งข้อจากองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ ขอองค์พ่อพระพิฆเนศมาสถิตในการทำนายครั้งนี้ ให้พรแก่ผู้ที่เกิดวันจันทร์หนึ่งข้อค่ะ เรารับมาหนึ่งใบเลยนะทุกคน ท่านให้พรใดคะ Embrace อ่า นะคะ การกลับมารักตัวเอง การชื่นชมตัวเองนะคะ ท่านจะให้ พรนี้นะ แก่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เมื่อเรารักตัวเองได้ เราจะมีความสุขในการใช้ชีวิต รักทุกสรรพสิ่งได้ แต่ก่อนอื่นคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองค่ะ ท่านให้พรนี้แก่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ครูซันนี่จะเสี่ยงทายนะคะว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อ่า ไม่ว่าจะศาสนาใดนะคะ ไปสวดมนต์ได้นะคะ สวดมนต์นะคะ เพื่อเสริมสิริมงคล เสริมดวงชะตา เสริมวาสนา เป็นการสร้างสมาธิในจิตใจคุณด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ คนสวดมนต์ใดในเดือนมกราคมนี้ ขอมาหนึ่งใบเลยนะคะ คาถามหาลาภหลวงพ่อรวยค่ะ อ่า ฉะนั้นสวดกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดนะคะ ดูในคลิปได้เลยนะคะ หรือดูใน อ่า search นะคะ อ่า ข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ต ว่าคาถามหาลาภของหลวงพ่อรวยสวดอย่างไร สวดตามเลยนะคะ เป็นการฝึกสมาธิได้นะคะ การที่จิตจดจ่อกับการสวดมนต์นะคะ การเชื่อว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาสู่คุณได้โดยง่าย แล้วการสวดมนต์ ที่เขาบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน ทำแล้วไม่เสียหลายนะคะ เป็นการฝึกสมาธิค่ะ อืม ก็หวังว่านะคะ คนเกิดวันจันทร์คงได้รับข้อมูลนะคะ อ่า ช่วย อ่า ทางด้านจิตใจนะคะ รับข้อมูล ไฟในตัวของคุณกำลังจะถูกปลดออกมานะคะ สู่พลังของการทำงาน ของการ เรียกว่าไปต่อกับชีวิตได้อย่างมีพลังค่ะ ค่ะ ก็มาถึงตอนท้ายครูซันนี่ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ชาววันจันทร์มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย สมหวังดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญกันทุกท่าน และฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่ด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ